สวัสดีครับ วันนี้ผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ กับรายการรถราคานะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบ แล้วนะครับ ลูกค้าการลดราคานะครับนำรถสวยรถดีประวัติดีสภาพดีนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ากรอไมล์นะครับ มานำเสิร์ฟให้ลูกค้าเลยนะครับ กับเจ้าคันนี้นะครับ ลดราคาจริงๆครับ เพราะว่าคันนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ Toyota Sienta นะครับตัว หนึ่งจุดห้า ตัว G ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้า หนึ่ง ข้างนะ ตัวนี้จากราคา ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท มีราคาพิเศษให้เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดไปเกือบ เจ็ดหมื่น นะ คันนี้นะครับ ใครสนใจต้องรีบจัดรีบจองแล้วนะ ส่วนลดเยอะขนาดนี้นะครับนะโปรโมชั่นนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับสำหรับเจ้าเซียนต้าคันนี้นะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ เป็นรถที่เราเนี่ยเก็บงานดูแลคาสปาเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้ทุกอย่างนะ จัดเต็มนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวการเตรียมการต่อภาษีอะไรอย่างนี้ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าซื้อไปใช้งานได้เลยกับ เซียนต้าคันนี้นะครับเซียนต้าก็เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะ แนวแบบ วี ไอ พี หน่อยๆนะครับ ที่พื้นที่กว้างขวางนั่งสบายนะสำหรับคันนี้เราได้มาเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีดวงไฟสวยงามเลย มีไฟตัดหมอก มีชุดแต่งเพิ่มเติมให้ อันนี้คือติดให้ฟรีๆนะ มูลค่าเกือบ สองหมื่น นะครับ ติดให้เลยฟรีๆนะครับ กระจังหน้าสีโครเมียมสวยๆเลยลูกค้านะครับ โลโก้แบบขนาดใหญ่ๆนะ รูปทรงน่ารักมากๆนะครับ น่าใช้งานอ่ะนะสำหรับตัวนี้นะครับ ไฟตัดหมอกด้านข้างสวยๆสีแท้สีเดิมนะ เก็บงานน้อยชิ้นมากคันนี้นะครับ แม็กด้านข้างของเขาเป็นแม็กสี silver นะ แบบนี้เลยยางปีใหม่ๆนะครับ เปลี่ยนให้แล้ว นะครับ เนี่ยรูปทรงน่ารักมากเลย เนี่ยรูปทรงรถเขาน่ารักมากเลยนะครับ มีติดกันศาสตร์มีมือจับให้นะครับลูกค้าติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าหนึ่งข้างแน่นอนแบบนี้นะครับ เป็นแบบสไลด์อัตโนมัติเลยไฟฟ้านะครับ สามารถควบคุมได้จากตรงที่จับก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น แป้นควบคุมฝั่งคนขับก็ได้นะครับ สามารถทำได้เลยเลือกใช้ได้เลยนะสำหรับคันนี้นะครับ รถของเรารับประกันนะ ไม่มีชนหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำล้านเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าใครสนใจเข้ามาชมเข้ามาดูได้เลย เพราะว่าคันนี้ส่วนลด เจ็ดหมื่น เลยนะ หาแบบไม่ได้แล้วนะครับ รถสภาพนี้สวยขนาดนี้ในราคานี้นะ สวยงามมากนี่ดูได้เลยนะครับ สีแท้สีเดิม เครื่องพันห้าด้วยไม่กินน้ำมันมากเกินไป นะอ่ะมาดูด้านหลังกันต่อสำหรับด้านหลังนะครับของเขานี่ก็จะเป็นมีประตูพิเศษอีกหนึ่งประตูนะครับ เป็นด้านท้าย ก็จะมีวงสปอยเลอร์ต่างๆนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะ มีแบบดวงไฟน่ารักมากๆนะครับ สวยๆเลยใส่กิ๊กนะครับ มี park sensor ด้านหลังให้นะครับ ลูกค้านี่ตรงท้ายของเขาก็จะเปิดได้แบบนี้นะครับ ก็จะมีพื้นที่เก็บของด้านหลัง อันนี้คือพับเบาะไว้นะ ถ้าไม่พับก็เราสามารถดึงขึ้นมาได้ นี่ แบบนี้นะครับ ก็พื้นที่ข้างหลังก็จะมีเล็กน้อยนะ แต่ถ้าอยากเก็บของก็คือพับเบาะลงไปได้นะดึง ดึงพับลงไปได้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีพื้นที่เก็บของแบบอุปกรณ์เล็กน้อยนะครับ นะแม่แรงอะไรแบบนี้นะครับ นะ แล้วก็แน่นอนรถของเราสวยสภาพดีครับ ประวัติคัดสภาพนะครับ หัวน็อตเดิมๆเลย นะซีลใหม่ๆ นะครับลูกค้า เพราะว่าอันนี้คือเราตรวจเองด้วย แล้วก็มี inspection ของวันทูคาตรวจด้วยเนาะ นะสวยมากสภาพดีนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะลดไปเกือบ เจ็ดหมื่น บาทนะครับลูกค้า นะกับ Toyota Sienta นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว G ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ใครสนใจช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้ส่งมาที่ แอท ไซน์ Regent Home Car ก็ได้นะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์ติดต่อด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค ด้านนอกคือสวยมากเลยอะนะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อเป็นไงครับเอาละฮะ เข้ามาถึงด้านในกันแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนฝั่งคนขับด้านหน้านะครับ ก็ ค่อนข้างนั่งได้โอเคนะครับ ขี่ค่อนข้างได้ค่อนข้างดีนะครับ พื้นที่ก็ไม่ได้แคบเกินไปนักนะ เข่าไม่ชนหัวไม่ชนนะครับ ลูกค้า แล้วก็พวกออปชันต่างๆนี่ก็เป็น ผมว่าเป็นกลางๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้านะครับ ที่ค่อนข้างนิ่มนั่งสบายเลยนะครับ พวงมาลัยของเขาก็เป็นพวงมาลัย power นะลูกค้า จับถนัดมือหนังใหม่มากๆ สภาพดีสุดๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีส่วนควบคุมประตูนะเดี๋ยวผมลองเปิดประตูหลังให้ดู นี่ นี่มันจะเป็นตัวควบคุมประตูไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ เปิดได้แบบนี้เลยนะครับ หรือจะสั่งปิดก็ได้ นี่ อ่ะ นี่เลย นะครับ ควบคุมได้จากคนขับได้เลยนะครับ หรือว่าจะดึงมือจับเองก็ได้สำหรับใครที่มีผู้สูงอายุหรือว่าเป็นเด็กนะครับ ที่ เอื้อมขึ้นรถสูงๆไม่ค่อยได้อะลำบากอะนะเซียนต้าแนะนำจริงๆรถครอบครัวแท้ๆเลยนะครับ แล้วก็การใช้งานต่างๆ อรรถประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องส่งเครื่องเสียงอะไรแบบนี้นะ แน่นอนว่า นี่ผมลองเล่นแล้วหน่อยหนึ่งนี่เพลงต่างๆ เสียงดังฟังชัดนะครับ แล้วก็มีปรับแอร์ต่างๆได้นะ รับสายโทรเข้าโทรออกอะไรแบบนี้ได้ นะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ นะครับ ลูกค้านะ นี่แอร์เย็นๆเลยปรับได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวแอร์ด้านหลังด้วย คือเย็นสบายได้ทั้งห้องโดยสารเลย เออผมลืมบอกลูกค้าไปเลยสำหรับใครที่สนใจนะครับ Toyota Sienta ตอนนี้เรามีโปรนะ แถมฟรีหน้าจอ Android และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้อยากเปลี่ยนเป็นจอ Android แจ้งได้เลยทำให้นะครับ โอเค ด้านด้านนี้ก็คือไม่ค่อยมีอะไรมากนะ เพราะว่าเป็นส่วนฝั่งคนขับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งที่นั่งกันดีกว่านะครับ เพราะว่าเซียนต้าเนี่ยก็ต้องไปดูที่นั่งนี่แหละนะ ไป เอาละฮะ มืดไหมพี่ เปิดเปิดไฟหน่อย อ่ะสำหรับด้านในเนี่ยต้องบอกเลยว่านั่งสบายมากๆนะตอนกลางเนี่ยคือนั่งสบายมากๆนะครับ พื้นที่การนั่งนี่คือ ยื่นขาได้เลยอะนะนั่งสบายฟินมากๆนะครับ แถมมีพวกตัวปรับแอร์ต่างๆ นี่ปรับความแรงได้ด้วยไฮแรงสุด โห เย็น ผมแทบปลิว นี่ มีแอร์ราวให้นะครับ ลูกค้าด้านนี้นะครับ ก็ค่อนข้างเย็นสบายคือ การนั่งเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ ใครมีครอบครัวเยอะๆเนี่ยที่ต้องการขนคนเยอะๆนะ ดีมากๆสำหรับเซียนต้านะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยตั้ง เราลดราคาให้นะ จาก ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน เหลือ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ลดไปเกือบ เจ็ดหมื่น นะลูกค้า คุ้มจริงนะแถมมีเดี๋ยวมีโปรจอ Android ให้ด้วย ถ้าใครสนใจนะครับ ส่วนตัวด้านหลังนี้นั่งสบายอยู่แล้วครับเขาเขาเป็น เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งนะครับ ใช้ได้จริงนั่งได้จริงทุกที่นั่งเลยเดี๋ยวผมแบบอาจจะแคปรูปที่นั่งมาให้ดูกันแล้วกันนะว่านั่งสบายจริงนะลูกค้า ดีจริงๆนะครับ นั่งสบาย แอร์เย็นเพลงเพราะนะลูกค้า ไปสรุปตัวรถกันด้านหน้าครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ TOYOTA SIENTA หนึ่งจุดห้า ตัว G ปี สองพันสิบแปด นะครับ กับราคาพิเศษนะครับ จากราคา ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนลดเกือบ เจ็ดหมื่น นะ ชุดแต่งรอบคันมีให้แล้วนะครับ หรือจะเอาหน้าจอพวก Android กล้องส่องถอยก็ทำให้เพิ่มให้ได้นะครับลูกค้า คุ้มมากๆ ส่วนลดรวมเอาจริงๆ บวกไปบวกมาเกือบแสนแล้วนะครับลูกค้า